เนื่องในวันธรรมสวนะ
ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ
วันนี้ได้รับความเมตตาจาก
เด้อ วันนี้วันพระนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาสุขภาพไม่ดีนะครับ โดยเฉพาะสุขภาพตานะครับ ตาเจ็บนะครับ ต้องหยอดตานะครับ และก็สุขภาพฟันด้วยนะครับนี่ หลายอย่างมากประการเหลือเกินนะครับ พออายุมากมาทั้งฟันทั้งตานะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ สุขภาพตาก็ไม่ดี สุขภาพฟันก็ไม่ดีนะครับ นะครับ อาจจะได้ขึ้นมาช่วงครูบาอาจารย์ฉันภัตตาหารเช้านะครับ กล่าวอนุโมทนานะครับ
ได้เป็นองค์ปรารภธรรม อนุโมทนาบุญ แก่ญาติโยมจะได้สั่งสมบุญให้ครบทั้งสามประการ ทานามัยบุญ บุญสำเร็จด้วยการให้ทาน ศีลมัยบุญ บุญสำเร็จด้วยการรักษาศีล ภาวนามัยบุญ คือการฝึกฝนอบรมจิตนะ การฟังธรรม ท่านก็
หลวงพ่อพระครูสุนทรสุตานุกูลนะครับ รองเจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อนะครับ ปกติจะอยู่บนโน่นนะครับ ตรงงานก่อสร้างนะครับ สมเด็จพระพุทธโคดมนะครับ บรมบารมีนะครับนี่ ตรงบริเวณทางเข้าวัดนู่นนะครับ ปกตินะครับ แต่เช้าๆ นะครับ แต่วันนี้ออกรับบิณฑบาตนะครับ เด้อ บางส่วนครูบาอาจารย์ก็ไปฉลองศรัทธาในที่ต่างๆ นะครับ โชคดีนะครับ มีสองมือนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ วันนี้จะมีบวชนาคนะครับนี่ พระเดชพระคุณหลวงตาสุขภาพตาไม่ดีนะครับ ได้หยอดตานะครับ แล้วก็สุขภาพฟันอีกนะครับ พออายุมากมาแล้วมีแต่สิ่งเสื่อมๆ นะครับ ไม่รู้เป็นยังไงนะครับ ไปถ่ายที่โรงครัวเห็นแม่ขาวแม่ชีกำลังเลือกนะครับ ก้างปลาออกนะครับ เอาคนอายุมากๆ ไปเลือกก้างปลานะครับ แม่ชีบุญมาธุระหายนี่นะครับ จับผิดจับถูกอยู่นะครับ
บังคับบัญชาไม่ได้ เสียงมันเกิดมันดับ เห็นความเกิดความดับของรูปของนาม อันนี้เรียกว่าวิปัสสนาภาวนา เพราะฉะนั้นวันนี้ขอความเมตตาหลวงปู่
มาแต่ไกลแสนไกลนะครับนี่ ตกกล้าแล้วบ่นี่ <laughs> ตาไทยหวด เด้อนะครับ
เมตตาทำหน้าที่แทนพระคุณหลวงตา ร่วมอนุโมทนา หลังจากฉันเช้าเสร็จ ครูบา อาจารย์พระสงฆ์นะ ส่วนหนึ่งที่ได้ถวายรายนามไปก็จะได้เมตตาเป็นคณะสงฆ์ให้การบรรพชาอุปสมบท วันนี้มีบวชนาคสองนาคนะ มีบวชนาคสองนาค หลังจากบวชนาคเสร็จก็จะได้ถวายภัตตาหารเพลฉลองพระใหม่นะ อนุโมทนาผู้ช่วยวีพร้อมลูกหลานครอบครัวนี่ทำบุญอุทิศให้นางมัทนพร มณีวงศ์นี่ 100 บาท อนุโมทนาสาธุ นิพพานะปัจจโย โหตุ บุญนี้บ่มีไผปันแจก มันบ่แหกออกได้ คือไม้ผ่ากลาง คือจั่งเฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่ม มันบ่ไปอิ่มท้องเขา คนผู้บ่กิน บุญมีแล้วแนวใดดีป้องก็ใส่ คันแม่นบุญบ่ให้ แนวขี้ไร้ก็ลังโฮงแท้แล้ว สุโข ปุญญัสสะ อุจจโย การสั่งสมขึ้น ซึ่งบุญนำความสุขมาให้ บุญเป็นเงาเฝ้าตามติด บุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารี ห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้ชีพลับดับล่วงไป บุญให้สารพัดสวัสดี เพราะบุญหลัง ความสุข ความสำเร็จทุกสิ่งทุกประการ แม้เรามาเกิดเป็นมนุษย์ พบพระพุทธศาสนา มีอวัยวะร่างกายนะ ครบ 32 ประการ ก็เพราะอานิสงส์ของบุญก็คือการรักษาศีลห้า เพราะฉะนั้นบุญจะเกิดขึ้นทางกาย ทางวาจา ทางใจนะ สรุปง่ายๆ ที่หลวงตานะ เมตตาอยู่เป็นประจำก็คือคิดดี ดี ทำดีเวลาใด ย่อมดีได้ทุกเวลา เพราะฉะนั้นอาศัยอัตภาพร่างกายนี้เป็นบ่อเกิดของบุญกุศลคุณงามความดี เราสามารถทำได้ทุกขณะ ความอ่อนน้อมถ่อมตนมาถึงวัดก็ได้กราบได้ไหว้ บุญก็เกิดขึ้นทางกาย ได้เห็นพุทธปฏิมากร ได้ยังใจให้เลื่อมใสใน องค์แทนพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า ความหลั่งไหลแห่งบุญก็เกิดขึ้นทันตา นอกจากนั้นเราน้อมจิตน้อมใจ ระลึกนึกถึงพุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ คุณของพระรัตนตรัย ผู้ใดประพฤติปฏิบัติตามโอวาทธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ประพฤติดีปฏิบัติชอบ